สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกันเป็นประจำกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือแอปพลิเคชันและอุปกรณ์เสริมครับ วันนี้ฮะหากใครกำลังมองหาโทรศัพท์มือถือสักเครื่องหนึ่งนะครับที่เป็นยี่ห้อตลาดครับคนทั้งโลกให้การยอมรับครับผมคุณภาพคุ้มๆแต่ราคาเป็นมิตรมากๆฮะผมขอแนะนำมือถือรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Samsung ฮะ Samsung A11 ครับ เจ้า Samsung A11 ตัวนี้ครับผมเป็นสมาร์ทโฟนตัวล่าสุดจาก Samsung ฮะที่เพิ่งเปิดตัวมาหมาดๆเลยนะครับด้วยราคาที่ผมเองก็ยังรู้สึกนึกแปลกใจว่าเฮ้ย Samsung เล่นแบบนี้แล้วหรอเพราะว่ากล้าที่จะจัดหนักๆนะฮะกับโทรศัพท์มือถือในระดับเริ่มต้นด้วยสเปคแบบนี้ราคาขนาดนี้ 5,199 บาทครับแต่เดี๋ยวก่อนนะฮะคุณผู้ชมอาจจะหาซื้อได้ถูกกว่า 5,190 บาทในการซื้อตามสื่อออนไลน์ต่างๆซึ่งผมเองก็ไปเจอมาราคาประมาณ 4,000 กว่าบาทเองครับคุณผู้ชมฮะลองหาดูครับทำงานด้วยระบบปฏิบัติการแบบ Android 10 รุ่นล่าสุดฮะประมวลผลด้วย Snapdragon 450 Octa Core ความเร็ว 1.8 GHz นะครับ ใครที่กังวลว่า Samsung A11 มันจะเล็กนะฮะไว้เล็กไปหรือเปล่าไม่ชอบอะไรเล็กๆอะอยากได้ใหญ่ๆนะฮะบอกเลยนะครับว่า Samsung A11 ตัวนี้นะครับหน้าจอ 6.4 นิ้วครับคุณผู้ชมฮะเรียกว่าดูหนังฟังเพลงอะไรกันแบบสบายสบายมากเลยนะฮะใครที่ชอบดู YouTube ดูซีรีส์นะฮะสบายมากครับผมอ่านอะไรก็ง่ายนะฮะเพราะหน้าจอแบบ Infinity O Display ครับผมเต็มเต็มจอแล้วก็เป็นการแสดงผลแบบ HD Plus แบบ TFT LCD ครับให้ความละเอียดอยู่ที่ 720 คูณ 1520 พิกเซลครับถามว่าดีที่สุดไหมต้องตอบไว้เลยว่าไม่ คุณผู้ชมฮะไม่ใช่ดีที่สุดครับแต่เพียงพอต่อการใช้งานไหมเพียงพอต่อการใช้งานมากๆฮะ มากๆเลยครับสำหรับคนที่ไม่ต้องการอะไรที่มันเฮ้ยเกินไปแบบนี้ฮะอยู่ในงบประมาณที่เราควบคุมได้ครับและจุดคุ้มอีกอย่างหนึ่งนะฮะที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับนั่นคือเรื่องของแบตเตอรี่ฮะเห็นเจ้าตัวนี้มาบางๆแบนๆแบบนี้นะครับให้แบตเตอรี่มาที่ 4,000 มิลลิแอมป์ฮะถามว่ามากที่สุดในตลาดไหมก็ไม่ใช่ครับผมแต่ถามว่าเพียงพอต่อการใช้งานทั้งวันไหมบอกว่าสบายมากฮะแต่เอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมแบบเฮ้ยชอบดูหนังนะฟังเพลงนะบอกไปเลยฮะ10 ชั่วโมงเอาอยู่ครับคุณผู้ชมฮะเรียกว่าเราไม่ต้องคอยลุ้นเลยนะครับว่าการใช้งานแบบปกติทั้งวันแบตเตอรี่จะเพียงพอหรือเปล่าบอกได้เลยว่าพอครับแต่นั่นยังไม่ใช่จุดที่เราอยากจะเอามาคุยกันตรงนี้ฮะอันนี้ไม่ได้อวยนะฮะคุณผู้ชมครับสิ่งที่เราจะมาพูดกันก็คือเจ้าตัวนี้ในราคา
5,199 บาท
เขาให้ความมหัศจรรย์ในเรื่องของการ fast charge หรือการชาร์จแบตเตอรี่แบบเร็วมาด้วยฮะด้วยกำลังไฟที่ 15 วัตต์ครับ ซึ่งเจ้า Fast Charge นะฮะด้วยกำลังไฟจากหัวจ่ายขนาด 15 วัตต์ที่แถมมาในกล่องเรียบร้อยนะครับ มันไม่ใช่ว่ามีใครก็ให้นะฮะ ผมเองนี่ผ่านการซื้อโทรศัพท์มือถือมาเยอะมากครับ โดยปกติก็ซื้อใช้เองทั้งหมดนะฮะ ยืมใช้เขาบ้าง หาใช้มาบ้าง น้อยครั้งมากที่เราจะเจอระบบ Fast Charge ที่ให้มานะฮะ หากไม่ใช่ของมือสองที่แบบหลาย ๆ มือมาก ๆ แบบนี้เราไม่มีทางเจอเลยนะครับ ประเภท Fast Charge 15 วัตต์ ซึ่งวันนี้ Samsung A11 ให้กับคุณผู้ชมมาแล้วครับ และถ้าคุณผู้ชมสังเกตนะครับ นอกเหนือจากนั้นฮะเจ้า Samsung A11 ฮะยังมีระบบการสแกนลายนิ้วมือที่อยู่ด้านหลังตรงนี้ด้วยครับ ไม่ต้องไปสแกนด้านหน้าฮะมันเกะกะ และที่สำคัญมันทำให้พื้นที่หน้าจอไม่มีอะไรเกะกะไปด้วยครับผมเราก็เลย มีเขาก็เลยไม่ใช่เรานะฮะเขาก็เลยทำจุดสแกนลายนิ้วมือไว้ด้านหลังครับคุณผู้ชมฮะ 5,190 บาท หรือถูกกว่านั้นที่คุณผู้ชมหาได้แต่มีระบบสแกนลายนิ้วมือครับ มีเซ็นเซอร์ฮะตรวจจับใบหน้า เปิดปิดเครื่องขณะสนทนาครับ ผมสามารถสแกนใบหน้าเพื่อทำการใช้งานได้ เจ้าตัวนี้มีให้ครับ สิ่งที่เราจะได้รับนะฮะก็คือนี่เลยฮะกล้องหลัง 3 ตัวครับ ใครที่ชอบกล้องเยอะๆนะฮะไม่ผิดหวังแน่นอนครับแล้วเจ้ากล้อง 3 ตัวนี้มันมีหน้าที่ในการทำอะไรบ้างครับ ตัวแรกเลยนะฮะตัวกลางนี้นะฮะคุณผู้ชมครับ เป็นกล้องหลักที่สามารถถ่ายภาพได้ด้วยความละเอียด 13 ล้านเมกะพิกเซลครับถ่ายแล้วเอามาขยายแปะข้างฝาบ้านสบายๆเลยนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะฮะใครๆก็รู้ว่าแค่ขนาดของพิกเซลมันยังไม่เท่าไหร่ครับแต่ Samsung A11 จัดรูรับแสงของกล้องหลังมาให้ที่ความกว้างระดับ 1.8 f 1.8 ฮะคุณผู้ชมฮะแม่เจ้านะฮะจะกว้างไปไหนครับคืองี้นะฮะใครที่นึกไม่ออกว่า 1.8 นะ f 1.8 มันกว้างมากน้อยขนาดไหนครับก็คือในภาษาคนเล่นกล้องฮะจะเรียกเลนส์ที่มีรูรับแสงกว้างๆแบบนี้ว่าเลนส์ไวแสงครับผมเป็นเลนส์ที่ตากล้องทุกคนต้องมีติดตัวไว้เสมอ เพราะว่าด้วยขนาดรูรับแสงที่กว้างทำให้ภาพที่ถ่ายออกมาดูดีได้ แม้จะอยู่ในที่แสงน้อยครับผมต่อไปฮะมาดูในเลนส์ตัวที่ 2 ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมครับ เจ้าเลนส์ตัวที่2นะฮะเป็นเลนส์ที่เรียกว่า Ultra Wide ครับผมให้ภาพมุมกว้างได้ถึง 115 องศาฮะแต่ว่ามีขนาดรูรับแสงที่ f 2.2 นะฮะอันนี้มันสมดุลกันอยู่แล้วครับเพราะถ้ามันกว้างมากไปนะฮะมันจะเกิดความไม่ชัดครับเขาเลยต้องรีรูรับแสงลงมาฮะใครที่ชอบภาพมุมกว้างนะครับแบบถ่าย GoPro แบบนี้นะฮะชนิดที่ถ่ายสนามฟุตบอลแล้วเห็นหมดทั้งสนามแถมอัศจรรย์อัฒจันทร์ด้วยนะฮะแบบถ่ายพระอาทิตย์ตกก็เห็นทั้งภูเขาทั้งลูกเมฆเต็มฟ้าแบบนี้มาไม่ผิดหวังแน่นอนเลยนะครับแต่ต้องเข้าใจนะครับว่ากล้องมุมกว้างจะให้ภาพที่มีความละเอียดน้อยกว่ากล้องหลักนะครับคือให้ภาพได้ที่ขนาด 5 ล้านเมกะพิกเซลครับผมแต่ว่าเหลือเฟือมากๆสำหรับการอัพขึ้น Facebook หรือ IG แน่นอนเลยครับ ส่วนเจ้ากล้องตัวที่ 3 ที่อยู่ในส่วนของบนสุดตรงนี้นะฮะทำมาเพื่อเอาใจคนชอบถ่ายรูปแบบหน้าชัดหลังเบลอกันครับ เจ้ากล้องตัวนี้มีหน้าที่ในการทำให้ภาพถ่ายของเราสามารถปรับให้เป็นแบบหน้าชัดหลังเบลอได้ง่าย ๆ เลยนะครับ ตามตัวอย่างที่คุณผู้ชมเห็นตอนนี้ครับผม ทีนี้มาดูเรื่องกล้องหน้าฮะกล้องหน้าของเจ้าตัวนี้นะครับคุณผู้ชมสังเกตเนาะเนี่ยนะครับก็จะเป็นตรงนี้ฮะอยู่ตรงนี้ครับไม่เกะกะสายตาครับผมไม่เป็นรูปหยดน้ำอะไรให้มันปวดหัวครับผมทีนี้ฮะความละเอียดให้มาที่ 8 ล้านเมกะพิกเซลครับผมคุณผู้ชมฮะ 8 ล้านเมกะพิกเซลสำหรับการถ่ายรูปเซลฟี่นี่สบายมากๆนะครับให้รูรับแสงมาที่ขนาด f2 ครับคุณผู้ชมครับผม f2 เพียงพอต่อการใช้งานไหมเหลือๆฮะแล้วทำได้ดีแค่ไหนนะครับดูภาพตัวอย่างนี่เลยฮะ แล้ววิดีโอล่ะกล้องหน้าเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมที่อยากเป็นแม่ค้าออนไลน์ถามมาครับอ่ะดูตัวอย่างวิดีโอจากกล้องหน้ากันเลยครับ
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가.
เจ้า Samsung A11 ครับคุณผู้ชมฮะใครที่คุ้นเคยกับ USB Type C นะครับแล้วรู้สึกว่าไอ้เจ้านี้แหละนั่นคืออนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้เพราะว่า Micro USB อาจจะไม่ค่อยมีการใช้งานกันมากนักในอนาคตอีกต่อไปแล้วครับเจ้าตัวนี้ทำมารองรับฮะเป็นช่องชาร์จแบบ USB Type C มาให้คุณผู้ชมเรียบร้อยครับมีหน่วยความจำที่เรียกว่า RAM ฮะ3 GB ครับคุณผู้ชมฮะมากไหมไม่ได้มากที่สุดครับเพราะเดี๋ยวนี้มันไปถึง 6 ถึง 8 กันแล้วแต่3 GB เพียงพอต่อการใช้งานไหมพอมากๆครับเจ้าตัวนี้ฮะมีหน่วยความจำอยู่ภายในหรือที่เราเรียกว่า ROM นะครับผมอยู่ที่32 GB ครับก็มากเพียงพอต่อการใช้งานแต่ละวันในการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอหรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆครับแต่ถ้าใครบอกโอ้ยไม่พอพี่32 กิกะไบต์ใครเขาใช้กันแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ต้องกังวลฮะเขาสามารถเพิ่มได้ฮะสามารถเพิ่มหน่วยความจำได้ครับสูงสุดอยู่ที่512 กิกะไบต์ฮะซื้อ memory card ดีๆมาใส่ฮะรับรองสะใจแน่นอนครับอีกอย่างหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยฮะในเรื่องของความดีงามครับก็คือนอกจากระบบ USB Type C ฮะที่สามารถทำให้เราถ่ายข้อมูลได้รวดเร็วมากขึ้นครับสามารถใช้ร่วมอุปกรณ์ใหม่ๆได้นะฮะด้านบนยังมีนะครับผมช่องเสียบไมค์ขนาด 3.5 มิลฮะถามว่ามันดียังไง 2 ระบบเนี่ยเพราะว่าปกติ Type C มันก็ดูหนังฟังเพลงหรือทำอะไรผ่านตรงนี้ได้อยู่แล้วมันดีตรงที่ว่าเมื่อคุณผู้ชมชาร์จนะฮะชาร์จแบตเตอรี่หรือว่ากำลังเชื่อมโยงกับคอมพิวเตอร์อยู่คุณผู้ชมก็สามารถที่จะฟังเพลงหรือว่าใช้หูฟังรับสายไปด้วยได้ครับในขณะที่หากว่ามี USB Type C อย่างเดียวคุณผู้ชมอาจจะต้องซื้อพวก Lightning อะไรมาเสริมซึ่งหากว่าคุณภาพดีก็ดีไปหากคุณภาพห่วยมันก็จะพังเอาง่ายๆครับ อันนี้ใบแบะนิดนึงนะครับตามเว็บไซต์ออนไลน์เว็บไซต์ขายนะฮะถูกกว่านี้ฮะคุณผู้ชมครับหลายร้อยด้วยนะฮะเจ้าตัวนี้เหมาะกับใครครับ1ฮะเหมาะกับคนที่ชอบความคุ้มค่าในราคาที่จ่ายไปครับแบบรีดมาสุดๆแล้วนะฮะหรือว่า2ครับผมเด็กที่กำลังหัดใช้โทรศัพท์มือถือครับผมที่กำลังเริ่มเรียนรู้ในการใช้โทรศัพท์มือถือเฮ้ยอันนู้นอย่างนี้นี่ใช้ยังไงฮะเนื่องจากว่าราคามันเป็นมิตรกับผู้ปกครองครับผมจะผ่อนก็ได้ฮะเดือนไม่กี่ร้อยบาทครับหลักร้อยฮะหรือว่าจะซื้อสดก็ไม่ได้ราคาแรงจนเกินไปครับหรือหากมันสูญหายเสียหายขึ้นมาก็ยังพอรับได้ใช่ไหมฮะคุณผู้ชมครับอีกอย่างหนึ่งที่มองไม่ได้เลยนะครับผมมองผ่านไม่ได้เลยนั่นก็คือว่าทุกวันนี้ฮะผู้ใหญ่ครับผมผู้ใหญ่ฮะหรือผู้สูงวัยชอบส่งรูปสวัสดีตอนเช้าหากันครับคุณผู้ชมฮะเขาอาจจะอยากได้โทรศัพท์จอใหญ่ๆตอนตัวดึงนะครับไม่ใช่จอดึงเครื่องหนึ่งนะครับที่มีหน้าจอใหญ่มากเพียงพอให้เขาสามารถจะใช้งานได้ครับไม่มีสีสันที่แสบตามากจนเกินไปสามารถจะขยายนะฮะขยายตัวอักษรหน้าจอได้ใหญ่มากเพียงพอครับอยู่ในราคาที่คุณผู้ชมรับได้และผู้ใหญ่ชอบใจแน่นอนครับและที่สำคัญครับเจ้าตัวนี้เหมาะกับคนที่ชอบความคุ้มค่าสุดๆฮะไม่ต้องการความเลิศหรูอลังการอย่างที่คุยกันไปนะครับโอ้ยแค่ดูหนังฟังเพลงถ่ายรูปบ้างรับได้ไหมรับได้แน่นอนฮะแล้วคุณผู้ชมจะรู้สึกถึงความคุ้มค่าของเจ้า Samsung A11 ตัวนี้ครับอันนี้เนี่ยไม่อยากจะอวยอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงจุดสังเกตของเขาบ้างครับคุณผู้ชมต้องยอมรับนะครับว่าสีสันของจอเขาครับไม่ใช่ AMOLED ไม่ใช่ Super AMOLED นะครับคุณผู้ชมฮะมันเป็นหน้าจอในระดับ TFT ที่สามารถจะให้แสงสว่างสีสันเพียงพอต่อการใช้งานครับผมกล้องถามว่าเลิศเลอที่สุดไหมไม่ฮะอย่างที่บอกครับแต่คุณผู้ชมสามารถจะใช้งานมาได้อย่างครอบคลุมครับอย่างตัวอย่างภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นไปก่อนหน้านี้ว่าเราได้ถ่ายภาพมุมกว้างถ่ายภาพมุมแคบถ่ายภาพพาโนรามาซึ่งมันมีให้เพียงพอต่อการใช้งานครับผมเจ้าตัวนี้ให้แรมมาเพียงแค่3 GB นะครับผม3 GB เนี่ยสำหรับคนเล่นเกมนะฮะอาจจะไม่ได้มากเพียงพอสำหรับคนที่เล่นเกมที่เป็นหนักๆนะฮะอย่างPUBG เนี่ยถามว่าเล่นได้ไหมได้ฮะแต่อาจจะต้องปรับแบบไอ้กราฟิกลงมาต่ำๆนิดนึงแต่ก็ยังเล่นได้ฮะ Free Fire เล่นได้ไหมได้ฮะคุณผู้ชมครับสบายมากเลยฮะเราแค่ปรับกราฟิกต่างๆมันให้มาพอดีตรงนี้ครับเมื่อพูดถึงเจ้าหูฟังครับผมแม้ว่าจะใส่ตรงนี้ได้นะฮะหูฟังครับผมแต่ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าเสียงที่ได้มาไม่ใช่เสียงหน่อมแนมเลยนะฮะเจ้าหูฟังขนาด 3.5 มิลนี้นะครับให้เสียงแบบ Dolby Atmos มาด้วยนะครับผมเมื่อคุณผู้ชมใช้หูฟังนะฮะลำโพงครับมีอยู่อันเดียวฮะอยู่ตรงนี้ครับผมก็เป็นจุดสังเกตนิดนึงครับผมใช้งานได้ฮะมีไมค์ตรงนี้นะครับผมอีกจุดหนึ่งที่อยากให้สังเกตมากๆเลยสำหรับเจ้าตัวนี้ฮะ แม้ว่าเขาจะราคาแค่นี้นะครับคุณผู้ชมสังเกตว่ามันมีไมค์2ตัวนะฮะด้านล่างกับด้านบน ถามว่าด้านล่างมีไว้ทำไมมีไว้พูดคุยกันนี่แหละเวลาสายเข้าสายออกเนี่ยแหละครับส่วนด้านบนฮะมีไว้ตัดเสียงรบกวนครับเจ๋งไหมล่ะในราคาขนาดนี้ครับผมในส่วนที่มันมีข้อดีเราก็พูดกันไปแล้ว ในส่วนที่เป็นจุดสังเกตเราก็พูดกันไปแล้วสำหรับเจ้า Samsung A11 นี้ฮะใครชอบความคุ้มค่าฮะใครอยากได้ให้ผู้ใหญ่ใช้ให้ลูกให้หลานใช้ ต้องการความคุ้มค่าในระดับสูงสุดโดยที่ไม่ใช่คนที่ทำงานด้วยโทรศัพท์มือถือเอาไปถ่ายรูปขายเอาไปนี้ Samsung A11 จะเป็นตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์ให้กับคุณผู้ชมได้ครับ และหากคุณผู้ชมชอบใจนะฮะอย่าลืมกด subscribe ติดตาม Zad Channel ของเราครับผมแล้วพบกันใหม่ทุกวัน2ทุ่มสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ